ครับ สวัสดีครับ ผมสิกรินทร์อยู่คงนะครับ จากวิทยาลัยเพื่อการค้นคว้าระดับรากฐานมนนะครับ นี่ก็จะมาอธิบายเกม Quantum Race for Love นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเวอร์ชันแรกของเราเนี่ยโดนออกแบบมาสำหรับกิจกรรมวันวาเลนไทน์ก็จะให้คู่รักสองท่านเนี่ยมาส่งความรักแข่งกัน โดย based on องค์ความรู้ของควอนตัมครับ คือในในควอนตัมเนี่ยโลกควอนตัมเนี่ยอนุภาคควอนตัมเนี่ยมันสามารถเดินทางไม่ใช่เส้นทางเดียวครับ มันสามารถไปพร้อมกันได้หลายเส้นทางที่เป็นไปได้ ซึ่งไม่เหมือนกับโลก classical ของเราที่เวลาของตกครับ เราก็เห็นว่าของตกแค่เส้นทางเดียวเนาะอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าเป็นอนุภาคควอนตัมเนี่ยมันจะไปทุกเส้นทางที่เป็นไปได้อะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้น เราก็เลยดีไซน์เกมว่าเอ้ยเราจะทำยังไงให้เอา core concept ตรงเนี้ยไปจับกับเกมได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคู่รักเขาส่งความรักหากันเนี่ยความรักอ่ะมันก็จะออกไปทุกเส้นทางที่เป็นไปได้ทั้งคู่อะไรเงี้ย แล้วพอมาชนกันมาเจอกันปุ๊บ มันก็จะเกิดแบบเป็นของขวัญขึ้นมาเป็นอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะแบบ ก็แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะแบบดูว่าใครเป็นใครส่งได้มากกว่ากัน ก็จะเป็นคนชนะ เสร็จแล้วแล้วก็แบบให้คู่รักเนี่ยถ่ายรูปได้ แต่ว่าสำหรับไอตัวโมเดลตัวเนี้ยที่เราพัฒนาต่อยอดมาเนี่ยเราก็ปรับเกมตัวเนี้ยเพื่อให้เหมาะสมกับการเฉลิมฉลอง สามสิบห้า ปีของมอน ก็จะกลายเป็นตัวละครมอนกับตัวชุมชน ก็จะเป็นธีมที่ว่ามอนส่งรักประชาคมส่งใจ ก็คือมอนเนี่ยก็จะส่งองค์องค์ความรู้ knowledge ทุกอย่างมาให้ชุมชน ในขณะที่ชุมชนก็จะส่งความขอบคุณความรักกลับมา เราจะเกิดกลายกลายเป็นบ้านเมืองเกิดเป็นตึกนู่นนี่นั่นมันเหมือนกับกันว่า สามสิบห้า ปีของมอนเนี่ยเราก็พัฒนา บ้านเมืองหรือว่าบริเวณเหล่านี้ให้มันเจริญขึ้นได้ยังไงครับก็คือคอนเซปต์ก็ยังใช้คอนเซปต์เหมือนเดิมคือส่งทุกเส้นทางที่เป็นไปได้ในโลกของควอนตัมอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ
ครับการพัฒนาเกมวันนี้คือเราใช้ศาสตร์ของเราหรือว่าใช้บุคลากรหรือว่าองค์ความรู้อะไรมาพัฒนาเกมตรงนี้ครับอาจารย์
เราใช้บุคลากรของเราทุกอย่างเราทำเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ก็คือเรามีน้องเจ้าหน้าที่เพิ่งรับมาใหม่ ซึ่งเขาจบทางด้านทำ gaming มาโดยตรงพอดีมากแล้วเขาก็ทำทุกอย่างได้เองแล้วออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากมนไม่ได้แบบไม่ได้ซื้ออะไรมาเองเลยครับ เราทำเองทั้งหมดครับ
อืม เราจะจะมีโอกาสถ่ายทอดหรือว่าสร้างองค์ความรู้ให้กับน้องๆคนอื่นที่ใช้ศาสตร์ทางด้านเอ่อควอนตัมอะไรอย่างนี้ในอนาคตไหมครับอาจารย์
มีครับมีแน่นอนครับ ถ้าเราในอนาคตเราก็วางแผนว่าเราจะจัดเวิร์กช็อปแล้วก็จะอาจจะเป็นถ้าเราพัฒนาเกมให้มันหลากหลายขึ้น แล้วก็อาจจะมีทำเป็น exhibition ได้นะครับ แล้วก็จะสามารถบอกได้ว่าเอ้ยคอนคอนเซปต์ของควอนตัมตรงนี้เอามามาจับกับเกมตรงนี้ยังไงหรืออะไรเงี้ยสามารถทำได้ในอนาคตครับ แต่ว่าเพื่อนอันนี้เราเพิ่งพัฒนามาเป็นแบบโมเดลแรกๆ มันก็เลยได้ออกมาประมาณนี้ก่อนครับ
อืมครับอยากจะให้ท่านอาจารย์ฝากให้แนวคิดกับพี่น้องประชาชนหรือว่าอาจจะเป็นน้องๆนักเรียนก็ได้ครับว่าทางด้านนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เอ่อเขาเรียกว่ายากหรือเข้าถึงยากอะไรขนาดนั้นเลยอาจารย์มีอะไรจะฝากไหมฮะ
ก็อันนี้อันนี้จริงครับ เพราะว่าจริงๆแล้วคือ ฟิสิกส์ทฤษฎีอย่างเงี้ยบางทีบางทีมันดูฟังเหมือนยากเนาะแต่ว่าจริงๆเราก็พยายามมากๆในการที่จะทำให้มันเข้าถึงได้ โดยการเอามาบูรณาการกับเกมให้น้องๆเล่นแล้วก็พยายามสอดแทรก พื้นฐานทางฟิสิกส์หรือแนวคิดทางฟิสิกส์เข้าไปให้มันง่ายขึ้น แล้วก็ให้น้องเขาเห็นภาพขึ้น แล้วก็ดูจะ enjoy ขึ้นครับเราก็พยายามแล้วคือสรุปแล้วจริงๆแล้วไม่ได้ยากครับมันขึ้นอยู่กับว่าวิธีอธิบายหรือว่าวิธีการนำเสนออะไรเงี้ยผมในความคิดผม
ครับเราจะมีโอกาสแบบว่าไปลงพื้นที่ตามโรงเรียนต่างๆให้น้องๆเด็กนักเรียนได้มีโอกาสได้เล่นเกมของเราในอนาคตไหมครับหรือว่าที่ผ่านมาเราก็ใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่บ่อยๆอยู่แล้ว
คือเรายังไม่ได้มีโอกาสที่จะลงไปในในพื้นที่นะครับ แต่ว่าเรามีแผนเราจะไปทำค่ายกับโรงเรียนอย่างเงี้ยครับซึ่งแน่นอนเดี๋ยวตัวเกมตรงนี้ก็จะเอาไปในค่ายที่โรงเรียนนั้นด้วยอย่างเงี้ยครับประมาณกับกับชุมชนที่แถวพิษณุโลกนี่แหละครับ
ครับ
ตอนนี้กำลังติดต่อประสานงานอยู่ ก็ต้องขอบคุณทีมงานหลังบ้านทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกันพัฒนาตอนที่เราโยนไอเดียกันลงไป ตั้งแต่ประชุมกันนัดแรกก็แบบ เขาเรียกว่าทุ่มเทเวลา เพราะว่าจริงๆแล้วเกมเนี่ยต้องทำแบบมันมีรายละเอียดเยอะครับผมตัวผมเองไม่ได้เป็นคนทำน้องน้องเจ้าหน้าที่เป็นคนทำก็ต้องขอบคุณน้องเจ้าหน้าที่เขาจริงๆ เพราะว่าเขาก็ทุ่มเทแล้วก็รับไอเดียไปบีฟไอเดียกันแล้วก็ spend time จริงๆครับแล้วสุดท้ายมันก็ได้ออกมาเป็นเกมตัวนี้จริงๆ แล้วก็ดูแบบน่ารักน่าเล่นอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ต้องขอบคุณทุกคนครับ